สวัสดีค่ะพี่คุณ
ไม่คิดกับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
คุณครับ
ทำวุ้นพี่คุณอยากได้วุ้นสีอะไรคะ
สีแดงกับสีเหลือง
สีแดงกับสีเหลืองโอเค
เอาวุ้นสีแดงกับสีเหลืองนะแต่ปนเป็นสีส้มนะ
อ๋อโอเค ตอนนี้เราจะมาทำ วุ้นกะทิกันค่ะ โดยที่เรามีผงวุ้นกะทิสำเร็จรูปแล้ว หลังจากที่เราตั้งกะทิจนเดือดแล้วก็ไปพักให้เย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะมา เทกะทิใส่พิมพ์กันนะคะ พี่คุณใส่พิมพ์สีแดงเลยค่ะ
พิมพ์
ค่ะ ใส่ลงไปอย่างละ1ช้อนนะคะ โอเค ช่องละ1ช้อนเลยค่ะลูก
แล้วก็อีกอันตรงนี้ใช่ไหม
ช่องละ2ช้อนก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำผงวุ้นกันนะคะ อย่างแรกเราเตรียมน้ำที่ 400 ml ต่อผงวุ้น 7.5 cc ค่ะ
แล้วทำอะไรก่อนนะ
เราต้องเทน้ำลงไปในหม้อก่อน เทเบาๆนะคะ ระวังหกนะคะ
เทหมดเลยไหม
หมดเลยค่ะ ค่อยๆเทมาให้หมดเลย วางไว้ก่อนค่ะ
วางไว้ก่อน
ต่อไปเราจะมาใส่ผงวุ้นที่ 7.5 cc ค่ะ ต่อไปคนเบาๆค่ะ คนให้ผงวุ้น เซ็ตตัว วางทิ้งไว้ 10 นาทีก่อนนะคะ เพื่อที่ผงวุ้นจะได้ไม่จับตัวกัน ระหว่างที่เราวุ้น เพื่อไม่ให้มันจับตัวกัน 10 นาที เราจะมาตวงน้ำตาลทราย 6 ช้อนโต๊ะนะคะ ตั้งไว้ก่อน ไว้เราใส่ตอนที่เราไปตั้งวุ้นให้เดือดค่ะ แล้วก็เราค่อยใส่น้ำตาลทรายลงไป คนด้วย 1แล้วต่อไป
สอง
แล้วก็
3 4แล้วก็นี้ใส่นี้ไหม
สีแล้วอะไรคะ
5แล้วก็นี้ใส่นี้ไหม
ไว้ใส่ตอนตั้งไฟค่ะ5แล้วก็
6
6หลังจากที่เรารอ พักวุ้นไว้10นาทีแล้วนะคะเราจะมาผสมสีที่พี่คุณบอกไว้ว่าพี่คุณอยากได้สีส้มใช่ไหมคะ
ใช่
เรามีสีแดง เราจะผสมเป็นสีส้มใช้สีแดง1หยด
หยุด
ปิ้ง
ปิ้ง แล้วสีเหลืองใช่ไหม เอาสีเหลืองนี่
ให้พี่คุณนั่งตรงนู้นแต่ค่ะลูก
ตรงนี้นะ
สีเหลือง1หยดโอเคพี่คุณคนคนคนเลยค่ะ สีเหลืองกับสีแดงก็จะได้ สีอะไรคะ สีส้มใช่ไหมลูก
ตรงไหนสีส้มมา
นั่นน่ะลูกเป็นสีส้มแล้วก็เราจะใส่กลิ่นนมแมวลงไป1หยดค่ะ ให้หอมหอมกลิ่นนมแมวดื้อๆอ้าวไม่ซูม <laughs> โอเคหอมไหมคะ หอมไหมกลิ่นนมแมว
หอม
หอม หลังจากที่เรา
นี่
รอจนวุ้นพักตัวเสร็จแล้วแล้วเราก็ผสมสี
แล้วก็
แดงและสีเหลืองเราก็จะได้สีส้มตามที่เราต้องการใส่กลิ่นนมแมวไปแล้วด้วยเดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟกันนะคะ โอเคหลังจากที่เรา เอาวุ้นไปตั้งไฟจนเดือดมาแล้วก็พักเย็นเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเติมวุ้นลงไปในพิมพ์กันนะคะ
พิมพ์
ค่ะ
ก็ตักใส่นี้ ใช่ไหม
ที่เราทำวุ้นเสร็จแล้วเราเอาวุ้นไปใส่ตู้เย็นกันไว้ใช่ไหมคะ แม่แม่ว่าตอนนี้เสร็จแล้วนะเราไปเอาวุ้นกันไหมคะ
ไป
ไปเอาวุ้นกัน Let's go.
Go!